หูแดงมากอ่ะ
อ่ะพี่โฟร์ทค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยวันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย
โอเคครับ ครับก็มางาน Converse นะครับผมก็เป็นเปิดตัวรองเท้าใหม่นะครับ อีก 2 สีเลยครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า พัฒนามาจาก 20 ชนิดกีฬาเลยครับก็ไปลองใส่กันดูว่าสบายแค่ไหนกันครับใช่
เออ
โดยปกติเป็นคนใส่รองเท้าแบบผ้าใบแบบอะไรแบบ
แล้วก็ ครับก็ปกติก็ใส่รองเท้าอยู่แล้ว ก็ไม่เดินเท้าเปล่าออกจากบ้าน เพราะว่าผมไม่ใช่พระเนาะ หยอกหยอกหยอก
เออ
ก็เป็นคนใส่รองเท้าแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆ sneaker อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถใส่ได้ในทุกๆวันแล้วก็ใส่สบายด้วยครับ
อย่างวันนี้ได้ลองใส่แล้วด้วยเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าใส่แล้วเหมือนอะไรนะ
ใส่แล้วเหมือนโอ๊ย
ไม่เป็นไรลูก
ผมไม่ได้ทำนะครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โค้ชมีเรียนแบบ
อะไรลูกพูดไปต่อพูดไปก่อนเดี๋ยว
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ครับก็เมื่อกี้ถามอะไรครับ
รองเท้าพอลองใส่แล้วมันรู้สึกยังไงเมื่อกี้บอกแฟนๆไป
อ๋อเมื่อกี้เปรียบเทียบเหมือนว่าใส่บนเหยียบบนปุยนุ่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันใส่สบายอะไรเงี้ยครับ
เออ นี่ เป็นไงกับแฟชั่นหลากหลายสีด้วยเห็นว่ารอบนี้มาก็คือมีสีเพิ่มมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็มันมีทั้งหมดหลายสีมากเลยก็ไปดูกันได้ครับก็จะมีสีเทากับสีชมพูอ่อนครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ
แต่เมื่อกี้เรามีโอกาสได้แบบ
ชอบสีไหนรู้สึกชอบสีเทา สีใหม่นะ
เป็นไงคะได้ลองช็อปบ้างหรือยังลองเลือกบ้างหรือยัง
ลองเลือกแล้วครับแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ DIY ด้วยครับสามารถไปตกแต่งกันเองได้ในแบบของตัวเอง
เออ อะไรที่มันโดนใจโค้ชบ้างคะหมายถึงว่าพอเราได้ลองใส่รองเท้าละอะไรที่ชอบเออ
อะไรที่มันโดนใจเหรอรู้สึกว่า อย่างแรกเลยคือใส่สบายครับแล้วก็มีให้เลือกหลายสีอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถ เลือกใส่ได้แบบหลายๆสีเลยอะไรเงี้ยให้มันเข้ากับชุดของตัวเองที่ใส่แต่ละวัน
ซึ่งถ้าเป็นรองเท้าในแบบฉบับโค้ชถ้า DIY ได้อยากได้รองเท้าแบบไหนเป็นสไตล์แบบไหน
อยาก DIY ได้อยากได้แบบไหนเหรอ อยากได้แบบที่มันใส่ได้แบบในชีวิตประจำวันแล้วมันก็รู้สึกมันเท่ด้วยอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเราเป็นคนเท่ไง
เออ เออ
อ่า ไม่มันจะมีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่าเอ้ยรองเท้าเนี้ยมันของเรานะอะไรอย่างเงี้ย
เออว่ามันเท่
ก็ต้องมีความแบบว่าเท่ๆคูลๆหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมาติดแบบแบ๊วๆไม่ได้สีชมพูเนี่ยอาจจะแบบ
เออ
ต้องหลีกไปหน่อยอะไรเงี้ยเออต้องแบบสีดำๆมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่าพอโตแล้วเราก็เลยอยากใส่เป็นแนวคูลๆโอเ
ใช่ครับเพราะว่าผมเกิดมาเท่ครับโทษที
อ่า
ค โค้ชกับรองเท้า
อ่าให้
อะไรครับ
เออไหนลอง act เท่ให้ดูหน่อย
ไหนคนเท่ๆคูลๆเขายังไง
ยังไง เออเอาเราขึ้นไปยืนข้างบนดีกว่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นเออ
เดี๋ยว
แหมเท่ๆอะไรครับ
เออเท่นะ เอาอะไรเท่กว่ากัน
โอ้โห เดี๋ยวนะโฟร์ทกับรองเท้าอะไรหล่อกว่ากัน
ความเท่ความเท่
<laughs> ครับ โอ้โห
ความเท่ความเท่
อ๋อความเท่ใช่ไหมครับรองเท้าเท่กว่าอยู่แล้ว
โอ้ยแต่ถ้าความหล่อนั้น
อ่า
ความหล่อนะก็ต้องโฟร์ทสิรองเท้าจะหล่อยังไงงง
เอ
เออ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
อ
ครับก็ฝาก Converse ด้วยนะครับ ก็บูธนี้ก็สามารถมาเลือกสรรกันได้ครับ ก็มีรองเท้ามีอะไรให้เล่นสนุกสนุกเต็มไปหมดเลยครับ
อืม
ฝากด้วยครับ Converse ครับ
อ่ะ ขอถามหน่อย ตัดทรงผมมาใหม่เป็นไงบ้างคะ
ทรงผม
ครับผมพอดีไปตัดผมแล้วนั่งหลับแล้วทีช่างรู้สึก
จริงเหรอ
ไม่ใช่เราเล่นก็อยากเปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่า
ทำไมถึงอยากได้ทรงนี้อะคะ
อยากได้ทรงนี้เพราะว่า รู้สึกว่าผมมันยาวจนแบบมันยาวไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยาวเกินแล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้วครับเบื่อผมยาวก็เลยตัดผมสั้นอย่างเงี้ย
แต่จริงๆฉันไปแอบรู้มา
อ่า
ว่าเธอตัดผม
อ๋อตามมาร์คคริสนะ
เพราะใคร เออ
ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในการตัดสินใจทำให้เอ้ยไอ้มาร์คคริสตัดเอ้ยไม่ใช่ขอโทษที
เออ
ไม่ใช่ไอ้มาร์ค
อะไรเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันเออ
เพื่อนกันปกติเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว
เพื่อนกันเออ
อ่ะที่รักแล้วกันที่รักอ่ะ ปกติที่รักเขาตัดผมสั้นอยู่แล้วแล้วเออรู้สึกว่ามันเออมันเข้ากับเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองตัดบ้างอะไรเงี้ยเออ ก็ผมหล่อกว่านิดนึงนะ
เออ
ไม่แล้วเดินไปบอกช่างยังไงเอา reference ไปบอกช่างว่าอะไร
เปิดลูกมาร์คคริสให้ดูเลยบอกว่า
เออ
ล้อเล่นก็บอกว่าอยากได้ผมสั้น เดี๋ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรแบบเนี้ย เออก็บอกเปิดผมสั้นให้ดูอะไร
เออ เออ
ก็คือบอกว่าอยากได้ผมสั้นประมาณนี้พอตัดออกมาถูกใจไหมคะ
ใช่ครับ ก็สบายหัวดีครับเวลาสระผมก็ <laughs>
สบายง่ายดี
แล้วมันถูกใจปะสรุป
มันแห้งเร็วถูกใจถูกใจก็มันหน้าเด็กลงกว่าเดิม
อ่า
ตอนนี้ประมาณ ตอนแรก3 ขวบใช่ไหมผมจะบอกว่า3
เออ
ขวบตอนนี้3 เดือนแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอทำไมถึงรู้สึกว่าเหลือ3 เดือนเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกผมยังเป็นแบบว่า baby ไงเขาก็ชอบเรียกว่าน้องโฟร์ท3
อ่า
ขวบอะไรเงี้ยพอตัดผมแล้ว
เออ
โอ้โห3 เดือน
รู้สึกเด็กกว่าเดิม ก็น่าจะลงสัก
คือทารกแล้วนะ
สัก3 ปีก็แบบ3 เดือนอะไรเงี้ยเออ
ก็คือทารกเลยแต่เห็นแม่บอกว่าเป็นทรงผมที่ขัดใจแม่
ใช่ เออแม่ชอบให้ไว้ผมยาว
เออทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าแม่ห่วง
ก็แต่ว่าผมไปตัดผมบ่อยมากครับอาทิตย์หนึ่งผมตัดผม3
เออ
รอบอะให้มันสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆใช่
หมายถึงตั้งแต่ทรงนี้มาเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้มันยาว
มันก็สั้นแล้วนี่
ก็มันยาวมันไปตัดแล้วมันรู้สึกว่ามันยาวอีกไปตัดแล้วมันก็รู้สึกยาวอีกก็เลยแบบให้มันจุ๊จู่ไปเลย
เฮ้ย
รอบหน้าคือ skinhead แล้วนะลูก
ใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอะอยากตัด
ไม่ได้
skinhead
ไม่ได้
แต่ว่าผมรอก่อนรอผมบวชก่อนหรือว่าอะไรสักอย่างผมก็เลยจะแบบตัดทีเดียวเลย
เออเออแต่ว่าทรงผมอย่างนี้มันทำให้แฟนคลับคือรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนโหมดนะหนูจากเป็นมัมหมี่ก็อยากเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นนะลูก
ไม่
หมดอะไรครับ
แฟน
อ๋อยังเป็นแฟนๆเหรอ
จริงไหมลองถามเขาดูสิ เออ
แฟน
เออเออไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริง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 
3 ขวบนะ
เออเป็นไงบ้างความหล่อเออความหล่อของเราเป็นไงบ้าง
อะไรความหล่อโหพี่สัมภาษณ์อะไรในความหล่อของเราเป็นยัง
ไม่พอตั้งแต่ตัด
ก็มันหล่อไง
ไงบ้าง
ไม่ใช่พอตั้งแต่ตัดมาคือแบบมีคนอวย
เออ อวย
ความ
โอ้ยก็เป็นคนเดิมนี่แหละก็ตัดแค่เปลี่ยนแค่ทรงผมจิตใจก็เหมือนเดิม
เยอะ
จริงเหรอ
เออ
มีคนทักเยอะไหมอะว่าเออแบบ ดูเท่คุณดูไอ้นี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีแบบคนแบบว่าเออโฟร์ทตัดผมแล้วดูดีนะอะไรเงี้ยเออ
พอเขาพูดแบบนี้รู้สึกไง
ใช่ก็ดีใจครับดีใจก็รู้สึกว่าเรามันหน้าตาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห
นี่แป๊บนึงนะ
ตัดทรงผมหน่อยมันก็หล่อมันก็หน้าตาดีไปหมด
เธอเขินมากเลยนะ
เธอเขินปะเนี่ยหูเธอแดงแป๊ดเลยนะ
เธอเขินมากเลยนะ พอมีคนชมอย่างนี้คือโดยปกติคือมั่นใจหรือว่าเขิน
เออ
เขินเขินสิเวลาคนมาชมก็เขินใช่ไหม
แต่พอตอนนี้คือคุณเขินไปไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเจมินายชมไหมอะ
อะไรครับ
เจมีไนน์
เจมีไนน์ชมก็บอกเฮ้ย
ชมว่า
Amazing ว่ะเพื่อนอะไรเนี่ยประมาณนี้
มีชวนเขาไปตัดด้วยไหมเออพอเขาเห็นเรา
ก็บอกว่าเอ้ยก็ตัดเป็นเพื่อนกันดีจะได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกเออขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยเออ
เพราะตัดผมทรงใหม่ก็เลยไปเดทกันเลยแต่ไปเดทในทุ่ง
เดท เดทไหนครับ
ไปเดทกับเจมีไนน์ในทุ่งเลย
อ๋อ
รับผมทรงใหม่เลย
เออเห็นไหมบอกไปเลี้ยงน้องวัว
อันนั้นเป็นต่างจังหวัดไปถ่ายทำรายการนะครับ
อืม
เออ
เห็นเขาโวยวายว่าคุณแกล้งเขาเยอะมาก
เนี่ย
ใครแกล้งเจมีไนน์
โฟร์ทก็โฟร์ทค่ะ
จริงเหรอ
อืม
ครับก็ รักดอกจึงหยอกเล่นเออ
อ่าเป็นไงทริปนั้นสนุกไหมคะไปเล่นกับน้องควาย
สนุกครับสนุกครับก็เป็นไปถ่ายรายการครับอยากให้เราติดตามชื่อว่ารายการ High Season ครับ ก็ on GMMTV เนี่ยใน YouTube ครับก็ไปติดตามกันได้ครับมี หลายคนเลยในนั้นยังไม่ spoil เดี๋ยวว่ามีใครบ้าง
แต่ยังการตัดผมครั้งนี้มันเกี่ยวกับการฉลองเพลง7 ล้านด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกครับ
เอออ่ะพูดเลยลูก
ถูกหรือเปล่าก็ตัดเฉยๆนั่นแหละแต่ว่าก็ดีใจที่เพลง7 ล้าน
เออ
ไม่ได้ตัดฉลองแล้วครับ
ไงเรียกคะแนน
ก็ดีใจครับที่เพลงCandidate 7 ล้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเพลงลบยังด้วยที่เพิ่งปล่อยออกใหม่คู่กับเจมีไนน์ น่าจะ6 ล้าน 5-6 ล้านนี่แหละจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับที่ support นะครับแล้วก็ช่วยกันฟังเพลงให้ครบ6 ล้าน 7 ล้านนะครับผม
อยากได้สักเท่าไหร่
พี่
เพลง
ไม่ได้อยากไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับก็
อ้าวงั้นก็หยุดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้สิก็ฟังไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยตอนร้องเพลงตอนอัดเพลงตอนซ้อมเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันไปตามอะไรเงี้ยแฟนคลับ
เออ
ที่เขาชอบกัน
อย่างซีรีส์เป็นไงคะจูบแรกผ่านไป
จูบแรกผ่านไป
เมื่อคืน
ในซีรีส์
เออ
ใช่ ครับผมไม่ใช่จูบแรกในชีวิตครับจูบแรกอันนั้นจูบแรกในชีวิต
โอ้โหอันนี้ขิงเหรอ
ไม่ใช่จูบแรกกับเจมีไนน์
เป็นไงบ้างเออในซีรีส์เป็นอีกหนึ่งซีนที่หลายๆคนชอบ
ครับก็ กำลังเข้มข้นเลยครับน่าจะ EP เอ้ย7 7นะครับ7 7 7ใช่7แล้วครับก็เดี๋ยวรอติดตามวันนี้มันวันจันทร์
วันอังคารลูกวันอังคาร
วันอังคารนะครับ ก็อีก ศุกร์อีก3วันนะครับก็จะเป็น EP 8ครับก็รอติดตาม
อืม
EP 8ครับมีอะไรให้ว้าวให้เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
แสดงว่าเราขี้งอนนะดูจากในซีรีส์เราขี้งอนนะ
ใช่ครับ
เออมันจะมีวิธีการง้อสมมติถ้าเกิดงอนอย่างนี้เขาอยากง้อเราเราต้องง้อด้วยอะไรลูก
ง้อด้วยเพลงครับ
เออเพลงอะไรดีคะ
เพลงใหม่ที่กำลังจะเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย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  spoil เปล่า
เป็นไงล่ะ spoil เป็นไงล่ะ
ไม่เกี่ยวกับฉันนะคะทุกคน
อาจจะตัดผมเพื่อที่จะไปถ่าย MV เพลงใหม่ก็เป็นได้นะ
เออ เขาหลอกปะวะ
หลอกหรือจริง
หลอกใช่ไหม
เออ
เอาไหนพูดแล้วคอนเสิร์ตดีกว่าลูกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ คอนเสิร์ตก็ โหอยากให้คือเมื่อเช้าผมไปซ้อมคอนเสิร์ตมารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าจะเซอร์ไพรส์มากและสิ่งเนี้ยสามารถตายได้
ใคร
ถ้าสมมติ
ใครตาย
ตาย
เนี่ยผมสามารถเสียชีวิตได้ถ้าสมมุติว่าผมไม่ฝึกซ้อมดีๆ
แสดงมันยากมากเลยกับ
ยากยากยาก
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
คืออันนี้คือเล่นกับงูอะ แบบไปฝึกแบบว่าผมจะไปโชว์เล่นกับงูในคอนเสิร์ต
โอ้ถ้าในคอนเสิร์ตไม่มี
ผมนี่งูก็เลยรัดมาเนี่ยเห็นปะเนี่ยสองข้างเลย
จริงเหรอ
จริงอันนี้คือรอยบาดแผลจากการโดนงูรัดในการซ้อมคอนเสิร์ต ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
งง
ไม่เชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เอาจริงๆเอาจริงๆ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆอันนี้คือแผลที่เกิดจากการงูรัด
นี่คือแผลที่ได้ตอนซ้อมเหรอ
ซึ่งเกี่ยวกับการซ้อมไหม
มันคือ ทำไมเราถึงต้องแบบซ้อมให้นี่คือจังหวะ
ถ้าเกิด ก็ มันเป็นโชว์พิเศษไง guest ผมอ่ะไม่ได้เป็นคนรู้เปล่า
เออ
เป็นงู
ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไป
อ่ะ
อยากจะพูดอะไรก็พูดไป
ฉันจะฟังอ่ะเธอพูดไป
อ่ะแล้วไงต่อแล้ว
อ่ะเป็นงูได้
อะไรครับ
ไงต่อ
ไงลูก
ทำไมถึงต้องเป็นงูรู้สึกว่า การไม่มีคิวใครให้ผมได้เลยก็เลยแบบว่าเห็นงูมันเลื้อยผ่านก็เลยว่าชวนมันไป guest เขาก็ตอบตกลงเลย ก็เลยแบบครับงูจงอางครับ ใช่ครับงูจงอาง
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ คุยกับงูได้ ทำไมถึงเมื่อกี้คุณพูดบอกว่ามันเป็นโชว์ที่อันตรายแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำอ่ะ
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะเมื่อกี้ ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วล่ะ
ไม่เมื่อกี้คือไอ้อะ ย้อนกลับมาเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณซ้อมเมื่อเช้าคุณซ้อมโชว์มาแล้วคุณบอกว่าเออโชว์ของคุณค่อนข้างอันตรายต้องซ้อมหนักมากทำไมถึงเลือกโชว์นี้
ใช่ รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้แฟนคลับ ว้าวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆครับแล้วก็
อืม อืม
ขอโทษนะ
โอเค
เออตำนานไม่เหมือนครั้งที่แล้ว
ถ้าโค้ชไม่ทำไมใคร
อันนี้ หล่นไม่ใช่
จะไม่ใช่
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะยังไงต่อลูก
อ่ะ ยังไงต่อครับ
ครับก็อยากให้ไม่เหมือนโชว์ก่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าครั้งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆทั้งของผมและทั้งของเจมีไนน์เลยแล้วก็ทั้งคู่เลยครับก็อยากให้รอติดตามคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับรอบ2อย่าลืมนะครับยังบัตรยังไม่หมดนะครับสามารถไปจองได้ครับแล้วก็ รอบ2เนี่ยรับรอง guest เนี่ยไม่เหมือนรอบแรกครับอยากให้ทุกคนไปรอบ2ถ้าสมมุติว่าไปรอบแรกแล้วจะรู้สึกว่าเสียดายรอบ2หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ไป
คือตอนนี้คุณได้เกณฑ์แล้วใช่ไหม
ตามบัตร ได้ครบ2วันแล้วครับ
เออเกณฑ์คุณวันแรกกับวันที่สองเป็นยังไง
ว้าวไหม
ก็ต้องว้าวทั้งคู่ครับ
เออ แตกต่างกันยังไง
แตกต่างจากความสนิทสนม
ใช่คนที่เราไปแอบจีบในทวิตป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตามไม่จบ
รู้สึกว่า วันแรกอาจจะสนิทแหละเอ้ยไม่ได้ไม่สนิทกับเขามากคือว่าเอ้ยคนนี้ปลื้มแต่ว่าอันที่สองอาจจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มั้ง
ร่วมงานกับเขามาก่อนบ้างไหมเคยร่วมงานกับเขามาก่อนบ้างไหม
อะไรครับ มีคนที่เคยร่วมงานแล้วด้วยครับ และ
เขาเหรอ
เจมินาย ไม่ใช่เจมินายแต่คืองูจงอาง
อ่ะเราเคยร่วมงานกับกู
<laughs> ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้า ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้านี้ไง เออนะ
ก็คืออ่ะให้บอกถึงเกมวันแรกก่อนว่า เขาจะทำให้แฟนๆรู้สึกยังไง
ตายตาย
เอาแค่แบบว่านิดเดียวว่าแบบโอ้ความรู้สึกแบบพอเขาออกมาคู่กับเรา
เขาจะโอ้
นี่คือวันแรกนี่คือวันแรกนี่คือวันแรกวันที่สองวันที่สอง
วันที่สอง
โอ้เอาดีๆ
วันที่สอง
อ่ะ อ่ะรอดูได้เลย2 วัน
ครับตายแล้วซวยแล้ว ครับผม
โอเคอ่ะฝาก
ครับฝากนะครับฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับGemini Fourth Run the World Concert นะครับที่จะจัดขึ้นวันที่ 31 นะครับ สิงหาคมและ 1 กันยายนนะครับผมก็บัตรรอบแรกเนี่ยหมดแล้วนะครับ แต่เหลือบัตรรอบ 2 นะครับ รับรองว่า มีความต่างจากรอบแรกแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนรอไปดูกันเองจริงๆวันนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรนะครับได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม